แรกกำลังจะเริ่มแล้วครับพลังกาญจน์ FC เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นเลยครับ ชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวา
คนเดียวในกรอบเขตโทษไม่โดน หลุดมาด้านซ้ายครับบอลอยู่ที่ซาโนะเปิดฮีโบเรียบร้อยเลยที่ประตู0ครับ โอ้โหจังหวะมงสะบัดของมาร่า
บอลได้อยู่ที่มารายกข้ามมาเสาสองโขกมาเรียบร้อยเลยครับ 2-0 โอ้โหดูครับกฤษณะ เปิดมาแล้วเอ้าจังหวะนี้จอเรียบร้อยแล้วครับไล่ขึ้นมา 1-2 แต่ผู้ตัดสินไม่ให้
พาทิกปอต้าครับนักเตะชาวบราซิลครับ
กฤษณะ เอาแล้วให้มาลุยไม่ล้ำนะครับตันเปียง จี้เข้าในโอ้โหแต่ตันเปียงนี่เก็บ ให้โอ้โหดูครับเนี่ยครับ อ้าวแต่
ได้ประตูครับ
ได้ครับนี่ครับโอ้โห บอกขวามาครับกฤษดาเปิดเข้าไปเจฟเฟอร์สันมงเคลียร์มา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับพัทยายูไนเต็ดครับแพ้ให้กับพลังกาญจน์ FC ไป 1-3 ครับ
ครับก็เกมนี้ก็เป็น